ส่องดูปลาซิวนะคะ ปลาซิวคลองน้ำบ้านสวน ว่ายน้ำอยู่นั่นนะคะ ปลาซิวเยอะมากเลย นู่นนะคะ มีแต่ปลาซิว โอ้ กระโดด กระโดดกินแมลงนะคะ ตัวกำลังน่ากินมากเลย ปลาซิวนะคะว่ายน้ำ นู่น บรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ ก็ชวน สวิงมาตักเอา นู่นนะคะปลาซิวมีแต่ปลาซิวนะคะ ปลาซิว ปลาธรรมชาตินะคะ บรรยากาศบ้านสวน บ้านสวนเรานะคะ ติดไฟโซลาร์เซลล์3จุด หน้าบ้าน ไฟโซลาร์เซลล์หน้าบ้านแล้วก็ในตัวบ้าน แล้วก็มีในห้องน้ำอันนึงนะคะ ไฟโซลาร์เซลล์เรา บรรยากาศบ้านสวน ตอนกลางคืนนะคะ พามาส่องดูปลา คลองน้ำเรายาวมากนะคะ มีแต่ปลาซิว นี่นะคะปลาซิว ปลาซิว โอ้ดูปลาอยู่ตัวใหญ่อยู่ข้างล่างนะคะ ดูปลาขาว ปลาขาวอยู่ข้างล่าง นู่นนะคะ ตัวใหญ่ไม่ขึ้นมา ขึ้นมาแต่ตัวเล็กนะคะ ดูตัวใหญ่เยอะมากอยู่ข้างล่าง โอ้โหปลาตัวใหญ่เยอะมากๆเลย ดูนะคะ นู่นมีปลาช่อนด้วยนู่นปลาช่อนปลาช่อน นะคะ ปลาตัวใหญ่อยู่ข้างล่างนู่น ปลาซิวใหญ่นะคะ ปลาซิวอยู่ข้างบน ปลาซิวเล็ก ตัวใหญ่อยู่ข้างล่างนะคะ ดูนะคะ โน่นโน่นปลาขาวอยู่ข้างล่างโน่นนะคะ นู่นนะคะ อยู่ใต้น้ำนู่น นู่นนะคะ